ก็สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองที่ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็มาเจอกับครูมะนะครับนะกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับนะ เราก็อยู่ในการ อ่าบวกบวกลบนะเราอยู่ในการบวกลบนะที่ไม่เกิน ก็ ไม่เกินเท่าไหร่นะครับไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับนะเดี๋ยว พอเราเรียนถัดไปถัดไปนะครับนะสิ้นสุดของเราในเทอมนี้ก็จะเป็นการคูณนะครับฉะนั้นนักเรียนอยู่บ้านนะครับพยายามนะ เบื่อเบื่อไม่รู้จะทำอะไรนะท่องสูตรคูณไว้เยอะๆนะครับนะ ให้ชำนาญนะครับนะให้ลิ้นของเรานี่จะได้มีความละมุนละไมนะครับนะกับลิ้นของเรานะครับ โอเคนะครับนะสำหรับวันนี้ครูมาก็จะมา สอนเกี่ยวกับการหาค่าของตัว ไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะครับแสดงการบวกและ นะประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะครับนะอะไรครับคือยังไงแบบไหนนะครับ ก็ เหมือนกับว่าครูมะนะ จะให้ ตัวอย่างมา อี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับลูกนะตัวอย่างของครูมะก็จะเป็น อ่าห้าร้อย ห้าสิบนะบวกบวกเท่าไหร่ตรงนี้ครูมะยังไม่รู้อีกนะครับนะครูมะยังไม่รู้อีกเราก็ยังไม่รู้อีกว่าคือเท่าไหร่นะครับนะ แล้วเท่าอ่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับแปดร้อยนะครับตรงนี้เราก็ไม่รู้นะครับนะเราก็ยังไม่รู้อีกนะครับทำยังไงครับเราก็ต้อง นำนำอะไรครับ นำผลบวกนะนำผลบวกนั้นก็คือ นะห้าร้อยบวกอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ได้ไปแปดร้อยนะครับเราไม่รู้เลยนะครับไม่ใช่ว่าห้าร้อยบวกอ่าห้าร้อยไม่รู้จะบวกกับอะไรก็ได้ห้าร้อยนั้นไม่ใช่นะครับอันเนี้ยจะมีตัวปริศนาอยู่ตรงนี้นะครับนะจะมีตัวปริศนามีค่าเท่าไหร่เราก็ต้องอยากจะรู้เราต้องทำยังไงครับเราจะเอาแปดร้อยตรงเนี้ยนี่นี่แปดร้อยตรงเนี้ยมาวางด้านหน้านะมาวางด้านหน้าส่วนห้าร้อยเนี่ยเอาไว้ด้านหลังย้ายมาอยู่ด้านหลังนะ ทำแบบนี้นะครับนะนำตัวที่เราจะทำการบวกนะครับไปไว้ด้านหลังนำตัวผลบวกนะครับไปอยู่ด้านหน้านะครับนะอันนี้ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ย อ่า อันนี้ไม่ใช่เลขสองนะครับลูกนะ นะอันนี้ไม่ใช่เลขสอง อ่าอันนี้คือ question mark นะครับนะ โอเคอันนี้อันนี้คือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเราก็จะทำการยังไงครับนะ เราเรียนมาแล้วนะเราก็นำไปใช้ด้วยนะครับนะ เอาสีอะไรดีสีดำนะวันนี้โอเค เราก็นำแปดร้อยนะครับแปดร้อย นะ แปดร้อยทำยังไงครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะ แปดร้อย มาทำการลบอย่าลืมใส่เครื่องหมายเวลาทำแสดงวิธีทำก็อย่าลืมนะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับ ศูนย์อย่าลืมใส่หน่วยเสมอ ห้าแล้วก็ห้า นะครับนะศูนย์ลบศูนย์ก็จะได้เท่าไหร่ครับลูกศูนย์ลบศูนย์ก็จะได้ ศูนย์ใช่ไหม อ่ะ ศูนย์ลบห้าได้ไหมลูกศูนย์ลบห้าลบไม่ได้นะครับเราต้องไปยืมเลขด้านหน้าอย่างที่ครูสอนไปในคาบคาบถัดไปอ่าคาบก่อนหน้านี้นะครับหน้าเราก็จะแยกกันนะครับเราก็จะเอาแค่ หนึ่งเท่านั้นนะครับหนึ่งนั้นก็คือด้านหน้าก็คือหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ อ่า ดันศูนย์ตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็ตัดศูนย์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่าแปดให้เขาไปหนึ่งหน่วยนะครับเราก็จะเหลือแค่ เจ็ด นะครับเราก็จะเหลือเจ็ด ฉะนั้นน่ะสิบมาลบกับห้าได้หรือยังครับลูกสิบลบกับห้าได้แล้วใช่ไหมสิบลบห้า ได้อะไรครับ สิบลบห้าก็ได้จะได้ห้าใช่ไหมลูกนะแล้วก็เจ็ดมาลบกับห้าก็จะได้เท่าไหร่ครับลูกเจ็ดมาลบกับห้า ก็จะได้ สอง ใช่ไหม อ่าตัวนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะตัวนี้ไม่เกี่ยวแล้ว นะ เนี่ยเวลาครูขีดค่าเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วนะไม่เกี่ยวแล้วโอเคเราก็จะได้คำตอบนะ เราก็จะรู้ว่าอ๋อห้าร้อยไปบวกกับสองร้อยเท่าไหร่ครับลูกนะ ไปบวกกับสองร้อยห้าสิบนะก็จะได้แปดร้อยนะครับนะโอเคแสดงว่านะแปดร้อยลบกับห้าร้อยห้าสิบนะครับจะได้เท่าไหร่ครับ จะได้ จะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้สองร้อย ห้าสิบ อ่าก็จะได้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับอ่าอันนี้ครูขออภัยนิดนึงนะครับนี่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับลูกนะ โอเค แสดงว่าแปดร้อย ลบ เราก็มาทำการแปดร้อยมาลบกับ ห้าร้อย ห้าสิบนะก็จะได้สองร้อยห้าสิบก็ดังนั้นก็แสดงว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะแสดงว่าตรงนี้ ตรงนี้ ครูมันจะมาใส่ด้านล่างนะครับนะห้าร้อยบวกกับอะไรแล้วได้แปดร้อยใช่ไหมครูก็จะมาใส่ว่าปึกนะสองร้อยห้าสิบ ก็แสดงว่า ห้าร้อยห้าสิบ บวกกับ สองร้อยห้าสิบ จะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่นะ แปดร้อยนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้เข้าใจหรือยังครับลูก นะเริ่มเข้าใจเลยใช่ไหมลูกโอเคเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัด กันดู นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดหน้าที่เจ็ดสิบห้านะครับนะเปิดหน้าที่เจ็ดสิบห้านะครับนะเปิดหน้าที่เจ็ดสิบห้าแล้วก็ หน้าที่เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบหกนะครับค่อยๆทำนะครับเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หน้าที่ อันนี้ให้โยงเส้นนะครับนะ โยงเส้น นะอันนี้คือผลลัพธ์นะครับ ที่เป็นรูปกระต่ายคือผลลัพธ์นะครับเอามาวางในรูปเครอกนะครับในช่องว่างสี่เหลี่ยมนะครับนะเราโยงเส้นนะครับแล้วก็ดูคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ก็ทั้งหมดสามหน้านะก็ฝึกกันเยอะๆนะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้ครูมะก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ